สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับตัว Famicom นะครับ ตัวดั้งเดิมนะครับ ตัวเรโทรเลยเป็นเครื่องขาวแดงนะครับ มีจอย 2 จอยนะครับ นี่เลย ตัวนี้นะครับ สามารถ เล่นเกมโดยที่ไม่ต้องใส่ตลับได้นะครับ มีเกมอยู่100เกมภายในเครื่องแล้ว นี่เรามาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เราเปิดเครื่องเลยนะครับ ปั๊บเข้าไป นะครับ นี่แล้วมีให้เลือกเกมเลยไหมครับ100 in 1 ในเครื่อง Contra Mario นะครับ เกมฟุตบอลนะครับนี่ เกมดีทั้งนั้นนะครับ มีตัวอย่างเกมให้ดูด้วย นี่ กีฬาวิ่งก็มีนะครับ แล้วภาพนะครับ อันนี้สังเกตผมเล่นบนจอคอมพิวเตอร์นะครับ เป็น HDMI นี่ เราก็มีตัวนี้นะครับ ตัวแปลงขายนะครับ นี่ เป็นตัวแปลง AV นะครับ to HDMI นะครับ เราก็มีขายด้วย หรือว่าเราจะเล่นแบบใส่ตลับนะครับ เราก็เพียงแค่ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เอาตลับนะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ เปิดเครื่องครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเกมได้เลย ที่เราอยากเล่นนะครับ นี่คุณโอก็มีนะครับ เรามาเล่นเกม mario กันดีกว่า ตัวนี้นะครับ ภาพคมชัดมากนะครับ เป็นตัวที่ ถือว่าดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับ สังเกตตัวจอยนะครับ เป็นสีทองอย่างดีนะครับ งานดีปุ่มนุ่มนะครับ นี่ ครับ ลื่นไหลมากครับ สีสดงดงามนะครับ สายจอยที่ให้มาก็ถือว่ายาวพอสมควรเลยนะครับ เป็นเมตรเลยนะครับ เพียงพอต่อการนั่งเล่นอย่างถนัดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสนใจนะครับในเซตนะครับก็คือมีตัวเครื่องนะครับ แต่ตัวเครื่องก็มีอยู่100 in 1แล้วนะครับแล้วก็มีตลับแถมให้อีก132 in 1นะครับเป็น232เกมนะครับ ในเครื่องก็จะมีสาย AV ให้นะครับสาย AV นี่ยาวประมาณ เกือบ2เมตรนะครับผม แล้วก็มีจอย2อันนะครับจอยสามารถถอดได้นะครับจอยเล่นนานๆมีปัญหานี่สามารถ ถอดได้นะครับเพื่อเปลี่ยนได้นะครับผม นี่ เราลองไปเล่น เกมอื่นกัน ลอง contra บ้าง นี่ contra นะครับข้างในก็จะเป็น แต่ละเหมือนเป็นการโกงนะครับ มีเป็นปืนเลเซอร์มาเลยเป็นปืนไฟแบบมาเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ ได้ปืนเจ๋งมาเลยนะครับ แล้วตัวจอยก็มีปุ่มเทอร์โบนะครับนี่อย่างเช่นปุ่มยิงนี่นะครับ กดค้างไว้ได้นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ ครับนี่ก็เป็นสูตร30ตัวมาเลยนะครับไม่ต้องมานั่งกดนะครับ ใครอยากดูเกมอะไรก็เสนอมานะครับเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นให้ชมกันนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องเกมไว้ใจเรา HitechDee ครับ